อาหารขึ้นได้อะครับ
มาเลย
ครับ ความจริงแล้วอาหารมื้อนี้นะว่าจะฉลองให้จัววานได้เป็นประธานหอการค้าคนใหม่แต่กลับกลายเลี้ยงส่งคุณใส่ไปซะนี่นะ
เพื่ออะไรก็ช่างเถอะครับสำคัญคือได้มาทานข้าวมากกว่านะครับ
คุณใส่ อายุคุณยังน้อยแต่มีความสามารถอนาคตต้องไปไกลแน่
ขอบคุณที่ชมนะคะ
<laughs>
การแสดงของคุณไส้น่าดูก็จริง แต่ชีวิตจริงยิ่งมีสีสันมากกว่าซะอีกนะ
ชีวิตก็เหมือนเล่นละครฉากหนึ่งแหละค่ะจิตใจบางคนยิ่งซับซ้อนกว่าการแสดงซะอีก ไม่มีใครรู้อนาคตอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยยากจะคาดเดาล่วงหน้านะคะ
แหมยังสาวยังแซ่บลงได้ตกขนาดนี้เหมือนคนผ่านโลกมามากคงต้องเอาอย่างหน่อยละมั้ง
คุณไส้ ตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้วจะไปแสดงที่ไหนก็ได้เคยคิดจะมาฮ่องกงอีกไหมครับ
ไม่ค่อยมีงิ้วปักกิ่งมาแสดงที่ฮ่องกง พวกเราอยากดูก็ลำบากนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ดูงิ้วปักกิ่งชุดก็สวยเพลงก็เพราะยังมีฉากบู๊อีกด้วยอ่ะ
เฮ้ย ลูกชอบดูงิ้วจริงเหรอ
ถ้าคุณไส้ยอมแสดงอีกก็ดีนะคะเนี่ย
หัวหน้าไส้ ผมจะจ่ายค่าตัว3 เท่าเชิญพวกคุณมาแสดงที่ฮ่องกง1 ปี มีที่กินที่พักให้พอจะไหวไหม หายากที่ลูกสาวผม บอกว่าชอบดูงิ้วเหมือนผู้ใหญ่ ผมเลยอยากตามใจเขาหน่อย
โอ้ยขอบคุณคุณจงมากครับแต่ไม่ทราบว่าฟ่งหวงนี่จะคิดยังไงอะ
ฮ่องกงเป็นบ้านเกิดเธอไหนๆก็มีโอกาสอย่าให้พลาดล่ะ
ก็ได้ค่ะหนูจะลองคิดดู ทำไมคุณจงมองเวทีที่ว่างเปล่าแล้วก็นิ่งไปนานอย่างนั้นล่ะคะ
เวทีนี้ว่างเปล่าก็จริง แต่การแสดงที่ตื่นตายังอยู่ในความทรงจำเสมอ การแสดงของคุณไส้ ยังติดตามไม่รู้เลย
เห็นเวทีเปล่ายังนึกว่ามีฉันอยู่ งั้นคนดูก็ไม่ต้องซื้อบัตรแล้วสิคะ
เพราะผมขี้เกียจซื้อตั๋ว เลยคิดว่าจะจองตัวคุณไว้
จะเหมาเวทีอาจจะง่าย แต่จองตัวฉันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ก็เพราะคุณไส้จองตัวยาก ผมเลยจะเหมาเวทีนี้เพื่อให้คุณไส้ มาแสดงคนเดียวที่ใครทาบรัศมี และวิธีนี้จะทำให้ผมได้เห็นพลังการแสดงของคุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
นึกว่าเป็นทนายจะมีวาทศิลป์แต่จริงๆคำพูดคุณก็ไม่ต่างจากคนอื่นเลยนะคะเนี่ย
ถ้าคิดว่าผมพูดเพื่อเอาใจแล้วก็คุณก็ดูถูกตัวเองเกินไปแล้ว
ยังไงก็ตามแต่ ไม่ได้แปลว่าฉันจะรับปากคุณนะ
ยังจะคิดอีกเหรอ
หรืออยากให้ฉันปฏิเสธล่ะคะ
ถ้าคุณปฏิเสธผม น่าเสียดายว่าเกมของเรา จบเร็วไปหน่อย นี่ให้คุณ
ฉันเคยได้ของขวัญเยอะมาก คุณก็ไม่ต่างกับแฟนคลับของฉัน
คุณเคยทำให้ผมเจ็บตัว แล้วผมจะเหมือนได้ไง
ที่ใครที่มันเหรอคะ
นี่ไม่ใช่ตัวหมาทั่วไปนะ แต่มีความพิเศษเหมือนกับคุณ
ฉันไม่เห็นแก่พวกนี้หรอกนะคะ
เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากผม ถือว่าตอบแทน ขออวยพรให้คุณโดดเด่นบนเวทีไปอีกนาน ดังเป็นพลุแตกตลอดไปเลยทีเดียวนะ